สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด หก กับ เก้า นะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหก ด้วยเด้อ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ หรือไม่งั้นก็จับคู่เอาง่ายๆสั้นๆก็ ห้าเก้าเก้าห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าหกหกห้า หกแปดแปดหก เนาะ บางทีไม่ต้องยืดยาวก็ออกแค่สี่ตัวนี้แหละ สามตัวเพื่อนๆก็จับเอาใหม่ก็ได้เด้อ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราเขียนให้นะคะ ต่อไปลาวสามัคคี ห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ หรือจะเป็นเจ็ดกับสี่ก็ได้เด้อ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด ห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดสอง แปดศูนย์เจ็ด แล้วก็แปดเจ็ดสี่นะคะ จับคู่กับ ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าสี่ สี่ห้า แปดเจ็ด เจ็ดแปด แปดศูนย์ ศูนย์แปด นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ นี่สำหรับลาวสามัคคีของเรา จับให้เนาะนี่ ห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ หรือจะสี่กับเจ็ดก็ได้เด้อ เจ็ดสี่แปด แปดเจ็ดสี่เนาะ ระวังมันจะมีเบิ้ล อันนี้ลาวเฉพาะกิจนะคะ ห้ากับแปด หกกับเก้า ที่จริงมันเก้ากับสอง ห้ากับแปดนั้นแต่เราไปจับผิด สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคน